แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้ค่ะเขาเคยเป็นเด็กหนุ่มที่เคยพูดไว้ว่าเขาจะอาสาไปช่วยที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และวันนี้เขากำลังเดินตามความฝันนั้นเราจะคุยกับเขาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับชาโน แพมเบอร์เกอร์ค่ะ
จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ชาโน่ แพมเบอร์เกอร์มีคนล้อนามสกุลคุณบ่อยไหม
มีครับ
เป็นไร
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ดูน่ากินจ้ะชาโน่ที่พี่พูดไว้ตอนต้นก็คือว่าคุณเคยพูดไว้คือให้สัมภาษณ์ไว้ว่าคุณอยากจะไปเป็นทหารเพื่อช่วยที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ตอนนั้นคุณพูดไว้ตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับผม
ตอนนี้คุณเท่าไหร่
19ครับ
19 แต่คุณยังจำคำพูดทุกคำของคุณได้ดี
ครับ จำได้ครับ
และวันนี้ตอนนี้คุณก็ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่
แบบนั้นอยู่เหมือนเดิมครับ
คุณลองย้อนไปซิว่าตอนนั้นที่คุณพูดคุณบอกว่ายังไงบ้างคะ
แบบว่าอยากจะเป็นตำรวจหรือไม่ก็ทหารอยู่แล้ว
ทำไมความรู้สึกแบบนี้มันถึงเกิดกับเด็กวัยรุ่นตอนอายุ 15-16 อ่ะชาโน่
อย่างผมคือผมเนี่ยเกิดเมืองไทยผมเป็นลูกครึ่งก็จริงแต่ผมเกิดในเมืองไทยเกิดในพื้นแผ่นดินไทยผมเกิดมาชีวิตหนึ่ง ผมก็อยากจะตอบแทนพระคุณที่ได้เกิดมาพื้นแผ่นดินนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ จะพูดว่าไงก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจถ้าได้มาบอกว่ารับใช้ทางด้านนี้ ครับผม
คุณรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคุณได้เกิดที่นี่คุณได้อยู่ที่นี่คุณได้กินที่นี่ ครั้งหนึ่งคุณอยากจะรับใช้ในหลวง
ครับ
สักครั้งในชีวิต
ใช่ครับ
แล้วทำไมคุณถึงต้องเลือกไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้คะ
เท่าที่ผมคิดเนี่ย ในพื้นที่นั้นต้องการความช่วยเหลือจริงๆคนที่นู่นเนี่ยเขาก็อยู่กันแบบว่าไม่ได้อยู่กันแบบว่าสุขสบายเหมือนในพื้นที่เราแบบปกติเขาก็อยู่อย่างเสี่ยงภัย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อยากจะเป็นแบบว่าเห็นแล้วอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ลงไปช่วยอย่างก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลงพื้นที่ไปกับ
อืม
ทางช่องอะไรอย่างเงี้ย
อื
ไป
ม
ร่วมกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจในเหตุการณ์คาร์บอมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ไปเห็นภาพที่บอกว่า คนที่นู่นเขาดีใจมากเลยนะที่เราไปบริจาคไปร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
พอเราผมไปถึงที่นู่นผมก็ได้เห็นภาพผู้คนประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดแรงบันดาลใจกับผมเฮ้ย
อืมอืม
เราอยากลงมาช่วยเหลือเขาจริงๆอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆทหารที่นู่นอ่ะการปฏิบัติหน้าที่ของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
แบบสะท้อนให้ผมเห็นว่าเอ้ยเขาไปที่เนี่ยเขาเสียสละจริงๆ
อืม
เสียสละส่วนตนเพื่อสิ่งนี้
อืม
ครับผม
คุณจะต้องมีวิธีการยังไงคือมันเป็นช่วงเวลาของการวัยที่ต้องไปเกณฑ์ทหารอย่างนั้นอยู่แล้วป่ะ
ครับผม
เขามีการจับใบดำใบแดงคุณบอกเลย
ครับ
ผมไม่ต้องการจับ
ก็สมัครเลยครับ
คุณสมัครใจเลย
อาสาสมัคร
อาสาเลยแล้วคุณบอกเลยว่าคุณขอไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลย
ครับ ครับผม
คุณกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมก็ คือเราสมัครใจไปอะเรายินดีที่จะทำทางด้านนี้มันก็ความกลัวก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าเราเองเราโอเคเราสมัครใจไปเราอยากจะไปช่วยเหลือ
ไม่มี
เราก็ ไม่ค่อยกลัว
ไม่กลัวเตรียมใจคุณต้องอยู่ที่นั่นประมาณ
ครับผม ครับ คือตามที่ผมคาดไว้ผมก็เป็นเรื่อยๆเลยครับ
คุณกะจะยังไงนะ
เป็นเรื่อยๆเลยครับ
เป็นเรื่อยๆเลย
ครับผมก็ทำงานทางด้านนี้อะไรเงี้ย
คุณก็คือจะสมัครใจเป็นทหารไปเลยอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋อเพราะมันคือความใฝ่ฝันของคุณตั้งแต่เด็ก
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อโอกาสมาถึง คุณจึงรู้สึกว่านี่แหละนี่จึงเป็นโอกาสที่คุณจะได้ทำในอาชีพที่คุณใฝ่ฝัน เราไม่มีอะไรมากค่ะในฐานะที่ฉันเป็นคนไทยคนหนึ่ง ดิฉันรู้สึกขอบคุณคุณนะคะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ทุกคนมีความใฝ่ฝันค่ะแต่เด็กผู้ชายคนนี้ก็บอกเลยบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เขาขอทำงานรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอดูแลและปกป้องประเทศชาติ ด้วยตัวของเขาเอง ย้ำนะคะว่าเขาอายุแค่19 ปี แต่เขามีความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ขอให้คุณโชคดีนะคะ
ครับ
ฝากความระลึกถึงฝากความชื่นชม ฝากความขอบคุณ
ครับ
ไปสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่ทหารหาญ
ครับ
ที่เขาปฏิบัติหน้าที่เพื่อคนไทยทุกคน
ครับผม
ขอบคุณคุณด้วยค่ะชาโน
ครับ
แพมเบอร์เกอร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมี Modern Dog ค่ะมาร้องเพลงให้เราได้นอนหลับฝันดีสักครู่เดียว
จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบ